ไปอุ้ยน่ากลัวว่ะ
พ่ออุ้มโบนัส
เค อาร์ อุ้ยเหนื่อยมาก โอ้
สวัสดีครับ เค อาร์ มาแล้ว วันนี้ เค อาร์ จะพาทุกคน มาที่เขาใหญ่กันครับ วันนี้ เค อาร์ จะพาทุกคน ไป เที่ยวน้ำตกเหวนรกครับ สวยมากๆเลยครับท่านผู้ชม ว่าแล้วก็ไปกันเลยครับ Let's go.
นะคะวันนี้นะคะ น้อง เค อาร์ นะคะพาทุกคนมาอยู่ที่น้ำตกเหวนรกนะคะเขาใหญ่นะนี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปปั่นจักรยานด้วยนะนี่เดี๋ยวเราลงไปทางน้ำตกกันเลยนะคะมันต้องเดินลงไปนะทุกคน นี่ตอนนี้เราก็ได้จอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปที่น้ำตกนะคะไปเดี๋ยวจะพาไปดูทางนะคะว่าทางลงเป็นแบบไหน นี่อันนี้ก็เป็นลานจอดรถนะคะลานกว้างเลยมีห้องน้ำตรงที่จอดเลยนะคะห้องน้ำสะดวกสบายนะคะห้องน้ำมีสองจุดนะแล้วก็จะมีจุดขายอาหารด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราลงไปทางน้ำตกกัน
ช้ำใน
เอา
เฮ้ยมานี่ช่วย
เค อาร์ ครับผม อุ้ยอุ้ย
ทางมิตรภาพไทยเกาหลี
อุ้ย อุ้ยนะ ไปอุ้ย เค อาร์
ไป
ไปอุ้ยน่ากลัวว่ะ
พ่ออุ้มโบนัส
เค อาร์
โอ้ยเคอายา
เค อาร์ ไม่ได้นะ
พ่อไม่เอาพ่อโบนัสมาแม่อุ้มมา มาพ่อ
อันนี้ต้องเอาซ่อนมัน
ก๋วยเตี๋ยวโรดดู
ดูดิทำไมนิสัยแบบเนี้ย
นิสัยไม่ดี
เขาถึงบอกห้ามให้ให้อาหารลิงเด็ดขาด
เขาไม่ให้มันมันยังล้วงของเรา
เออ
โอ้โห
ยังมึนอ่ะ
เฮ้ยเสี่ยวรอดนี่ยังไม่ได้กินเลยนะ
นู่นดูขึ้นไป
เออ โอเค เดินชิดซ้ายครับซ้ายอยู่ไหนฝั่งซ้ายอยู่ไหน เค อาร์ ครับอ่าเดินชิดข้างซ้ายแล้วเราจะไม่วิ่งนะ เพราะตอนนี้เป็นทางชันมาก ชิดซ้ายครับ เค อาร์ แม่บอกให้ชิดซ้ายครับ อ่ะพี่โบไม่วิ่งนะลูกพี่โบไม่วิ่งนะ
ร้อยวันพัน
เดินมองทางครับเดินมองทางลูก ใหญ่มาก อ่ะไปเร็วไปกันต่อเลย เคอาร์ไม่วิ่งนะครับ ทางเดินขึ้นมาก็มีต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่ร้อนนะ
เล่นข้างหน้า โอ้ยนี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เคอาร์ไปเราเข้าไปข้างในดีกว่า โอ้ลมเย็นมาก
ดูต้นไผ่
โอ้ยอันนี้สูงกว่า อันนี้ทางลงไปน้ำตกนะคะทุกคน อ่ะพ่อโอจับลูกดิ
มอง
จับดีๆนะ จับราวบันไดดีๆนะลูก หูยชันมาก
นี่แหละได้กำลัง
แต่มันสนุกดีนะมันเย็นเนาะ มันไม่เหนื่อยนะ
โอ้ยดูดิ
ทะเลร้อนเนาะ
โอ้โหโอ้ย โอ้ย
ไปลงไปเนี่ย
ชันมากอ่ะ
ก็น้ำตก
โอ้ขาสั่นเลยอ่ะ
เขาถึงเรียกน้ำตกเหว
เค อาร์ เค อาร์ เค อาร์ เดินแบบมีสตินะครับ
สงสัยตรงนี้น่าจะเป็นที่ของ
โอ้
เออ
เจลท็อป
หมีแพนด้า
นี่หมีแพนด้ามันกินไผ่
เนี่ย หมีแพนด้ามันชอบไข่
โอ้ยอย่าพลาดอย่าพลาดนะแม้แต่ขั้นเดียวนะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว น้องมา นี่ไง ไป เดิน
<laughs> เสียวอ่ะ อืม สมกับเดินมาไกลมากทุกคน
แม่มันมีอะไรขึ้นด้วย
อุ้ย
เดี๋ยวพาไปที่อื่นที่มันเล่นได้
โอ้ คุ้มกับที่เดินมา
อุ้ยสวย
ชอบเปล่าสวยไหมครับ ครับ
นี่ไงป้ายน้ำตก
สวยไหมครับ โอ้สวยมาก
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปเดี๋ยวให้
นี่ก็ไม่แปลกหรอกที่เขาไม่ให้เล่นน่ะ
เดี๋ยวยืนตรงนี้มุมนี้ให้แม่จ๋าถ่ายรูปให้ตรงนี้จะสวยเนี่ยติดติดป้าย เพราะว่า พ่อโบนัสขึ้นไปก่อนนะเพราะว่ามันทับไปเรื่อยๆ ทันเหลือเกิน
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ยังไม่ให้สัมภาษณ์ เร็วเร็ว
โอ้ โหเหนื่อยมาก โอ้ เราต้องขึ้นไป อีกไกล
การเดินลงไปที่จะไปดูน้ำตกนะครับ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็คุ้มเหมือนกันนะครับ ได้ชมบรรยากาศสวยๆด้วยนะครับ เหนื่อยกันมากๆเลยครับ ขาลากขาสั่นกันเลยครับ ใครยังที่ไม่เคยได้มานะครับ ก็แนะแคร์นะครับ แนะนำมาเที่ยวที่นี่เลยนะครับ บอกเลยสวยจริงๆเลยนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ